สวัสดีครับผมในตอนที่ 20 นะครับ ListOption นะครับใน HTML นะครับ ผมจะแนะนำนะครับว่า ListOption มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเอาเป็นผมจะเพิ่ม field เพิ่มแถวจังหวัดมา แล้วกันนะครับ อีกแถวหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ผมเริ่มปิด TR ไป โอเคนะครับ ผมลองรันดูใหม่ นะครับ ผมจะเพิ่มจังหวัดไว้ข้างบนสุดแล้วกัน ให้มันเด่นๆหน่อยนะครับ ใส่ backslash ให้มันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญ td นะครับ ตัวนี้จะเป็น select นะครับผม เป็น province แล้วกันเนาะ จังหวัดนะครับ แล้วก็ slash select ให้มันด้วยนะครับ นี่ฮะ option value นะครับ นะฮะ มีกี่จังหวัดก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะใส่เป็นค่าว่างนะครับ เป็นเลือกนะครับ นะครับ ใส่กี่จังหวัดก็แล้วแต่คุณนะครับ จังหวัดกจังหวัดขอนะครับ ตรงนี้ผมขอ อนุญาตไม่เอ่ยแล้วกันเนาะ นะครับ กคคคงอะไรก็ว่าไปนะครับ A B C D F อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือจะอธิบายหลักการทำงานของมันก็คือว่า นะครับ สิ่งที่คุณเห็นในหน้าเว็บนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นะฮะ สิ่งที่คุณเห็นไอ้กคค อะไรเนี่ยนะมันคือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะครับ ในส่วนของที่ Option เปิดแล้วก็ Option ปิดนะครับ แต่ว่าเมื่อคุณ ทำการเลือกแล้วนะครับ แล้วก็กด Submit นะครับ มันจะส่ง ค่าที่อยู่ใน value ไปนะครับ มันไม่ได้ส่งค่าที่อยู่ในตรงนี้ไปนะครับ อย่างเช่นว่าผมกด เลือกตัวกอไก่นะครับ ผมจะให้มันส่ง1ไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เลือกข้อไข่ส่ง2นะครับ เลือกข้อควายส่ง3นะครับ มันจะไม่ได้ส่ง คอควายหรือคอไข่กอไก่ไปนะครับ ถ้าเราอยากให้มันส่งกอไก่ไปนะครับ ก็ใส่เป็นกอไก่อย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ นะครับผม นี่คือการใช้งาน list นะครับ select ListOption เบื้องต้นนะครับ นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ นะฮะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ list แบบนี้ก็มีในโทรศัพท์มือถือ ในส่วนของ Android ก็จะเป็นอะไรนะ list item หรือเปล่านะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ครับผม โอเค